สวัสดีครับน้องๆ น้องๆเขาจะสงสัยใช่ไหมครับ ว่ามาถึงมาถ่ายรูปผ้าห่มอย่างนี้ แล้วทำไมถึงต้องเป็นผ้าห่ม คือผมแค่เอามาเป็นฉากหลังเฉยๆครับ เพราะว่า วันนี้ผมจะมาพูดเรื่องหนึ่ง เป็นเรื่องที่สำคัญมาก ก็คือ ตั้งแต่ที่ผมทำ YouTube มานะครับ ก็มีแต่คนคอมเมนต์มาด่าผมอะครับ ทำไมต้อง ทำไมต้องด่า ทำไมต้องซ้ำเติมกันด้วยอะ ก็มีความฝันอะ ก็ผมมีความฝันนะผมอยากดังอะ ทุกคนก็มาด่าผมอะ นี่ทุกคนจะช่วยผลักดันผมไปเว้ย มันก็มาด่าผมอะครับ ผมรับไม่ได้อะครับ อย่าง ทำไมต้องมาด่าผมอะครับ เช่นแบบว่า โอ้โห ทำคลิปอะไรไร้สาระ โอ้โห เหมือนเก่งอะไอเวน ทำไมต้องมาด่าด้วยครับ คือ น้องๆอาจจะไม่เห็นนะเว้ยว่า ไหนคอมเมนต์วะ พี่มัวปะวะ เพราะว่าผมลบคอมเมนต์ไปเว้ย เพราะว่าผมจะเก็บคอมเมนต์ที่ไร้คุณภาพไว้ทำไมอะใช่ปะ แต่ว่าถ้าผมไม่ลบอะทุกคนมาเห็นทุกคนก็ต้องเจ็บใจแทนผมเว้ย คืออะไรทำไมต้องมาด่ากันด้วย คือผมร้องไห้มาสักพักแล้วผม เออผมเครียดว่ะ คือทำไมต้องมาด่ากันด้วย คือผมกำลังไปได้ดีอนาคตผมยังอีกยาวไกล แล้วคนก็มาด่าผมอ่ะ เออ ผม ผม ผมแบบไม่รู้แล้วว่าจะทำ YouTube ต่อไปดีหรือเปล่าครับ โอ้โห โอ้ผมเศร้าว่ะทุกคนทำไมต้องมาด่าผมด้วยอะครับ ดูความโกรธ ดูความโกรธของผมนะทุกคน ผมโกรธมาก อี ก้า อ้า ยา แต่แต่ผมก็เป็น ชายไร้กำไรคนหนึ่งอะครับ ผมจะทำอะไรได้ขนาดหนังยางผมยังดึงไม่ขาดเลยอะครับ ทุกคนเลย อืมแล้วผมก็มีความฝันว่า แล้วก็ไปด่าผมผมก็ยิ่งเครียดแล้วผมเป็นโรคสมอง ถ้าโดนด่าร่างกายก็จะยิ่งอ่อนแรงครับ แค่หนังยางโง่ๆหนึ่งอันผมยังดึงไม่ขาดเลย ทุกคน ให้กำลังใจผมทีครับ ผมจะได้รู้ว่ามีคนที่รักผมอยู่ นี่ไม่ใช่มีแต่คนเกลียดผมครับ ผมรู้สึกเศร้ามากเลย ตอนนี้ทุกคนมืดกันใช่ไหมครับ ผมกำลัง เก็บอาการอยู่เพราะว่าผมไม่อยากให้ทุกคนในครอบครัวผมมาเครียดแทนผมเว้ย ว่าลูกเราโดนด่าใช่ปะก็เลยแบบ เขาเรียกว่าอะไรเอาผ้าห่มมาห่มตัวเองทั้งทั้งตัวทั้งหัวเลยอะ อืม ผมก็นอนอยู่ในนั้น ว่าเพราะว่าที่บ้านผมจะสงสัยว่าทำไมทำไมลูกร้องไห้มาจากในห้องใช่ไหม ผมเป็นห่วงครอบครัวด้วยไงประเด็นนะ ถ้าทุกคนไม่อยากให้ครอบครัวผมแบบเครียดตายก็อย่าลืมกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับ <laughs> เฮ้ยเมื่อกี้ผมหลุดไปไหนนะ เมื่อกี้ผมหลุดไปไหนครับผมไม่อยากให้ครอบครัวผมเครียดนะ ดูดิคือคือเมื่อกี้ผมไป นั่งทำลายสิ่งของอะเอาลมไปลงกับสิ่งของอะเอาไปเล่นอะดูดิไหนดูดิผมทำไม้กวาดเขาเรียกว่าอะไรอะ ไม้แขวนเสื้อพังอะดูดิ เป็นทรงอย่างนี้แล้วอะ คือคือทุกคนอย่าเอาไปทำตามนะคือมันไม่ดีนะเอา ทำอะไรเอาอารมณ์มาลงกับสิ่งของนะแล้วผมจะพาไปดูไปมันยังมี ไอ เอฟ ซี เด็กกระโปรงตามมาด่าผมอยู่เว้ยดูนะดูนะ ดูซะให้เต็มตา มึงดูดิเกิดมาไม่เคยเจอใครโลกขนาดนี้เลยห่วยแตกไปตายเถอะไม่น่าเลยละมึง ถึงไม่มีเพื่อนไอ้โง่ โหดูเขาด่าผมดิเขาไม่จักผมเลยซ้ำอ่ะเขาไม่เขารู้ว่าผมมีเพื่อนอ่ะ ดูดิดูดิไอ้ไก่กาชิบหายโคตรโง่เลย ดูดูดูไอ้พวกเด็กกระโปรงนะ ให้ผมทำยังไงวะทุกคน ฮะผมควรจะทำ YouTube ต่อไปดีไหมครับ ทุกคนยังไม่อยากเห็นข่าวว่า ผมเครียดทำ YouTube เลิกทำ YouTube ดีกว่าอะไรอย่างนี้ ก็ช่วยกันกดไลค์กันด้วยนะครับอย่างน้อยก็อย่างน้อยก็มีไลค์ไว้อย่างน้อยก็มีคนที่ชอบเราอะครับนะ ดูดู ดูคนนี้นะนะไอ้นะไอ้นะ นะดูดูดู โคตรอะ อ่ะมันมีหลายคนเลยดูดูมันจะพิมพ์อะไรด่าผมดูนะ โอ้โห ดูดิ รัวๆดูดิผมจะทำยังไงดีครับทุกคน โห ไอ้เหี้ยโคตรเลย โคตรเลยอะ ดูนี่นะครับ นี่ปืนนะ ปืนเวทไอ้นี่อุ้ยดูนี่สิฮะ มันยังด่าไม่เลิกเลยเอ้ยมันก็เลิกกันนี่หว่า นึกใส่มันคือคำด่ามามาดูถูกผมอีกมั้ง โหผมยิงไปนัดเดียวนี่มันเลิกเลยเฮ้ยมันก็โฟกัสดีวะเฮ้ย โฟกัส เออเห็นนะ โอ้มันไม่มีคำขอโทษเลย มาอีกแล้วมาอีกแล้วครับอ่ะเนี่ยเขาอ่านแล้วน้องครับขอโทษ พี่บ้างก็ดีพี่ พี่ทำอะไรให้ใช่ปะอ่ะผมพิมพ์ไปแล้วไปดูเขาตอบว่าอะไร โหดูดิ งั้นผมพิมพ์ตอบไปแล้วนะเขาตอบว่าอะไรเดี๋ยวดิ พอดีมันเด้งขึ้นมานะ โอ้โหดูดิด่าโคตรแรง ด่าโคตรแรง ดูดิทุกคนคำคำผมควรทำยังไงดี ดูดิครับว่าเขาจะตอบว่าอะไร โอ้โห บูลลี่นี่ว่ะ ดูดิครับ ถ้าครั้งนี้เขายังไม่ขอโทษผมอีกนะ เนี่ยจากชื่อเนี้ยผมจะเซ็นเซอร์ไปแต่ถ้าเขาไม่ขอโทษผมจะไม่เซ็นเซอร์ผมจะประจานลง YouTube ทุกช่องผมดังอยู่แล้วทุกคนต้องมาด่าอยู่แล้ว ถ้าใครเจอคนชื่อนี้นะครับไปรุมด่ามาเลยนะครับเนี่ยดูดิให้ผมทำไงอะ โอ้ยแล้วไงชนะเอาชนะมันคมผมใช่ไหม เดี๋ยวผมโอ้โหมันด่าขยะนี่ว่ะ ผมไม่อยากไปกวนตีนมันคือนะเดี๋ยวมันหาว่าเอาก็ทำสวนไหมอะ โอ้โหดูดิ ดูดิโอเคเนี่ยชื่อนี้นะครับจำเอาไว้นะ ใครเจอก็ด่ามันได้นะครับไอเนี่ยอย่าไปยุ่งกับมันเลยจริงๆ นี่นะคนนี้นะผมจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุดผมจะไปฟ้องผมจะฟ้องทุกคน ผมจะฟ้องกกช หรม กกต ผมจะฟ้องทุกคนดูดู นี่เพื่อนทุกคนเพื่อนมันทุกคนผมจะฟ้อง เขาหาเป็นเพื่อนคนไม่ดีผมจะฟ้องทุกคน ฟ้องคสช ฟ้องบกต ฟ้องทุกคน ฟ้องทุกอย่างผมจะฟ้องหมอจะฟ้อง ทุกอย่างนี่ผมจะฟ้องคนนี้ผมจะฟ้องทุกคนไปเลยอย่าสิ นี่เล่นมุกเสียวๆอย่างเงี้ยไม่ชอบ แล้วยังมาปากดีใส่ผมเด็กกระโปรงใส่ผม ดูดิ โอ้โหโคตรเสี่ยว โคตรเสี่ยวดูดิ ผมจะประจานไว้ถึงที่สุด ดู โอ้โหดูดิ โคตรเสี่ยว นี่โฆษณาปลอมแปลงนะครับมันเอามาโพสต์อ่ะ อย่าไปเชื่อมันนะครับคนนี้ ครับก็ สรุปวันนี้ก็ประมาณนี้ครับก็ผมรู้สึกเศร้ามากเลย <laughs> ถ้าคนชอบก็ ไม่สิวันนี้มัน ต้องคอมเมนต์ด่ามาหน่อยนะครับผมจะได้ มีกำลังใจหน่อยนะเข้าใจไหม สำหรับวันนี้ก็ ต้องลากันก่อนแล้วครับขอบคุณครับ